ก็ถือว่าได้ไลายเติบได้ฟังนม้มเอามะโลทุกคนเลยจำแจ่วเอามะโลแล้วก็แปรงแจ่วจำก็ถือว่ากินแล้วเน้อนะนี่เลยในยูในกลิ่น,นก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยทุกคนเลยมีโลผักแล้วก็บน้ไม่ต้มมาแล้วทุกคนกินมามาข้าวมานี้ถือว่าบ่งชดกับเต้นกันชดเลยนี่ที่แฮ้ไว้ก็ถือว่าแล,ล้วแล้วละ คืออาชีพเข้าตัวหนึ่งทุกคนเลยอ้อมีแต่ป่าน,น้อยคือเลยนะตัวน,น้อยหนึ่งซือเบสลังมากเลยถ่ายสบายดีในายามเ้าๆในวันที่สองที่เรายังอยู่ป่า ขื้นมารอบนี้ถือว่าเจออุปสรรคขนาดคดอับายุเฮาเลยนะเฮาบริสามารถที่จะไปหายูหากินได้เลยแต่แต่ว่านวเลิกกะเส้านี้ถือว่านวเลิกกะได้ไปนะเสื่อเือกันฝนไปคนแต่บอกไกลเพื้นป่อนกลเลยเสื่อๆือกันฝนไปเลยนะถ้าเฮาบวานี่คือเฮาสิบโมมีเนว้กินเลยเนวเลิกกะเช้านี้กับปติดตาบึก ว่าเฮาสีในการหายุ่หากินในฝนตกนี่ว่าเฮาสีได้อย่างกินบ่อนะแถวนี้คือเฮาเคยมาพักเฮาหึ่นมาพักอยู่กับช่องทำเทอแล้วแะแถวนี้นะแถวทำทบทุกคนมืดบัดแถวนี้มืดเป็นอันนั้นเลย ตีนตีนมาเลยนี่ก็เป็นควันพน,น่ที่แรกเขาาจะลงไปหาอยู่หาก,กินอยู่นี่นะ <c oughs> คือที่พักของเฮานะที่เฮาย้ายขึ้นมาเฮาพักอยู่นี่เลยเฮาเฮ็ดแล้วพอดีฝน,นตกเลยนะฝนตกเบิร์คืนเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนเลยแต่ว่าก็ยังดีนะที่ทีมงานยังหาลมไม้มานะใส่กินลมไม้นี่แหละกันมีได้เ,เลย โอ้พากันลุกอยู่ไปไปาหาลัดเสาฝนยากตกเลยนะอ่อหาดูอีกอันไปวันนี้กินกาแฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยครา,าวพันชิได้ไปหาเลาะแถวนี้นะจะเชื่อเชื่อกันฝนไปเลยแหละทุกคนฝนกรเลิ้มมาอีและเป็นควันขนโคนใหม่เลยแน่เลยกะไปติดตามเบิง้งว่าเอาชี ได้แนวยูแนวกินอยูบอ่ะนะือว่าทีงานเท่ากับลุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วละ่ะจักสิไปได้หรือบอแล้วมันมีเชื่อกันฝนฝนกำลังตกเลยทุกคนอ,อจักสิบไปได้ซสำเลยแหละจไไั๊กชพอซัดยู่บอแล้วเพราะว,ว่าฝนตกในนี้มันจะไม่ได้หินทางลม้อมนะ ในเรื่องกะอเอมาแหละกระเทิอนแหละไปบิง้งละได้ไม่ได้กที่ตามบิ้งทุกคน เหาะกะเหาะมันกิ่นมากกะบกนะทุกคนมันกัดข่าวสลึมันห้าวกินแต่เสาควนวละนี่งมันกัดกินไม่ไห,หม้ด้วยนะข่าวสลารนี่มันกินแต่ว่าเห้าเงินเพิ่นเถิกมีได้เพราะว่าฝนมันตกแห้ง่อนเอาเงินหาไม่เห็นมันมันกนมันกะบนะกนี่กบใหญ่ คือห้าามานี่นะเฮาเจอกระหอกเยอะโดนกินกระบอกสองโตัทุกคนแต่ว่ามันเฮืนป่ายคือห้างเงีนหามันมีคอยจะเห็นเพราะเลยเพราะว่าน้ำฝนมันตกเยอ่ในตามากสองโตเลยเฮืนกินมากระบกอก คนก็นเริ่มยุดได้แล้วล่ะเมื่อกี้นี้เงนขึ้นไม่ได้เลยมีเห็นจักมันลักไปก็มีเห็นมันก็แนมเนี้ยคือว่าเลาะกับนะทุกคนกลับเพราะว่ามันกเหาอ,อุทยันมันอยู่สูงยิ่งถือทุกคนยิ่งสองบาทแต่มันถือ ภายในโองสามมือนี่ดูว่ายังตกหนักอยู่เลยถือตกแหงยันมือลำบากเลยเพราะว่าสียอยู่หั่นน้ำสิหลาเขาสิห้ามไม่ได้ปัญหาของเขานาะแ้มันตกขุมมือนี่มีทสิ์ห้ามไม่ได้เลยสี เสียงฝนนั่งโกกโกกอยู่ทุกคนอยู่ฝ kind of ุ่นอ้อตบสีหายอยู่ห่างกิจได้แบนแบกเก็บเบิร์ซิดแล้วแหละฝนตกเป็นใส่เข้าไปหาเลาะกับเงยนถึงกงไม้เก็บน้ำฝนตกเชิตาแล้วหากระบดดได เบื้องโมไก่เพิ่นมาเพิ่นจีได้บอกแต่ว่าของเพิ่นแค่ได้มันฝนตกซื่อบ่เป็นเพิ่นนะมาฮอตเกมไหนได้บโมไก่เฮ้ยโอ้ยเหลียชาติเดี๋ยวว่าขีดจีเข้าเลยเจจีเจเด้อโอ้ยเงี้ยท่านก็จะมีอะไรก็ได้กระเดดอะไรยังวะนิ่งก็ะห่อชองบาทดูไปซื้อ เขามันมากินมากระบกสองทำโตฮีกระบอกระบอกบันนี้เอากะสีไปหาคุดขี้กระเดินไปเชื่อเบดคนเดี๋ยวลองคุดขี้กระเดินบ้างว่าสิมี่ขี้กระเดินอีบ้างใส่เดืินนั่นแหละเพราะว่าแถวนี้มันเป็นดินทรายไม่น่าจะมีเดี๋ยวเขาไปคุดลองเปก่อน ได้หน่อยนึงทุกคนเลยน่าจะไปเชื่อเบ็ดถังอ่อสุดท้ายทุกคนเลยถือว่าอาหารเช้ายังบ่มีนะเดี๋ยวลองบ้างถือมีถือยังไม่จักเลยปลาก,ก็นเลยยุจักว่าจะมีปลาก,กินเบ็ดหรือบ่นะแต่ว่าบรรยากาศฝนตกนะนี่ชะลาเฮายังน้อยเชื่อเบ็ดนี่ถือว่ากินดีขนาดเด้มันคืมเลยมันคืมฝนเน,น่ยนี่นะ ปลากินเยอะดีขนาดเลยเชื่อเบ็ดแต่ปลาอยูผ่ผู้มันชีมีหลายจาเลยเดี๋ยวไปเชื่อลองเบิกก่อนกินไม่กินยังมาจากคนไปติดตามต้องการคนเลยโตเยอะก้อนทวนเลยทางอ๋อสุดท้ายเลยแลหละหาอาหารเช้ามีนะจกคิดได้ไม่ได้ติดตามกันคนเลย ือวเพิ่นมารอบนี้หาก,กินลำบากนะเก้ะแล้วลวทุกคนเพราะว่าเอาชํำนี้ก่อนพ่อขี้กระเดินเท่าบลายนะี่ยเดี๋ยวจะปซื้อเลาะลงไปตามชายห้องนี้นะ เี็บเลยนี่เบเอาใหม่คือว่าเบ็ดเท่ากาเชื่อแล้วแล้วทุกคนแต่ว่าปลาซิวหลายปลาน้อยนะนี่มันกลิ่นเมือน,นี่นะลุงยังอยูยอ่ปลาน้อยตอดมันจะร้อนว้นะ สายเค้งแท้ขี้รอโ,โอ้ดึงไปห้องลูดแล้วหมดละโอ้ลอนเปละ่ะบ่อยปลาน้อยคนปลาน้อยกินจนหมดละโอ้หาเก็บพักนี่ะไรแทไหวละ แล้วเราก็เอาไว้ก้อนเลยทุกคนนี่พักน้าม,มาโล่จำเจนะืวอีกคนน่ะนี่แหละถือว่าโลกินพวกกินได้พักนี่ก็ถือว่าได้ไลายเติมได้พักน้ำ อัมาโลทุกคนจลจำแจ้วอัมโโลแล้วก็แปงแจ้วจำก็ถือว่ากินแล้วน้อนนะเบดนี้คือสีมีข้องแล้วล่ะปลาน้อยกิดปลาซิวเข้าโตดรุดไปหมดละ นี้บมีวิแววว่าจะยุดเลยได้ววนตกเล่กงามาเลยเลยเมื่อนนี้แห้งกว้าวาดนม้อนี้ฝนตกวอล่งตกแห้งเลยเดีนเดไปคู่เบ็ด่อนก็เดยนน้ำมามด้วยคือมันก็ไหลไปหมดเลยบปลาที่น้อยกินไและละ่ะรอดหมดอ,อืูอพือ lo ăn một lời Ừ, tụi này nha Thứ ở chi của khâu tụi này tụi con đấy Ô, bà nói thứ này nè Tụi này nói nên thứ bệt Nó lưu cả áo lấy Cảm bệt lấy Nên lo lên đây đấy nè Ô, ร้อนมืดปาน้อยกินลุดเอาเป็นเม็ดเดือดจมากมันผลงานเชื่อเบ็ดกะได้เท่านี้ทุกคนเลยด้ปลาซิ่วองโคตัวมีแต่ปลานี้น่ากินรนะ้อนไหวนะบอยจะเดินแหงหาญมันตอดและมันลุดอาไปเม็ดทีมงานเท้าสองคนลงไปนี่นะ จะไปรถไปไปลถฝนยุ่งงเลยแหละเข่ยวฝนนี้กระล่างตกแห้งเลยตอนนี้ ได้ห่ามันนี่แตงปกอันต้มปกตนะตมตมปกตตมปกตก็มีป่าเซเว่นเน้นว่ตมปนถือว่าแล้วไปนะมันนินจะเป็น็นเลยจะได้ใส่เปลาดเช้าได้แต่น้ำฝนได้แต่เง้ยงขึ้นเลยอ่เอาเป็นยังแล้วเลกันแนวละ เดี๋ยวเบาช่างไม้เพิ่งจะล้างเห็ดคุ้มเล่นเพื่อว่าเขาไมีมีแนวกลิ่นลายสาบเมนูพูนคืดเบิ้งอะไรนี่นะมีตำเจวกับลุมไอต้มนี่แล้วก็โลพักอันนี้น้ำนี่โอ้โก็ฉบอกไปเนาะช่องเมนูนะตายตแล้วแต่ที่ว่า

มีแกงเห็ดนะคนเลยคือว่าเนี่ยเลยก็รอดนะผมกินแซ่บได้ใครสิมว่ามไม่แซ่บแซ่บด้วยไหมล่ะหนึ่งเข่าที่อยู่ที่กินต้มน้ำไม้สุกแล้วก็นหนึ่งเขา่าแบบนี้นีของอยู่ของกินแกนมีแกงเห็ดนี่แหละแล้วลก็โลผักต้มน้ำไม้กดเดี๋ยวแปลง,งแก้วสักหนึ่งเขา่าใส่เข่าก็เอาแบบง่ายๆเลยนะ ตักชิลุใช้เ uh ข oh. ้าบังใกล้เก่งเห็ดต่อทุกคนเลยเมนูวันนี้ก็จิบประมาณนี้แหละเห็ดแกยวไว้จำกับลูมไอต้มและกระโหลกผักแดดก่อนนะทีว่าเป็นเมนูโบมีอาหารนี้มีแต่อาหารจีจี มีแต่พักมันีกับเห็ดบะมีขคองมีเลือดมือนี้โคตรเลยโคตรเลยนี่เลยเนี่อยู่ในกินกระเทือะสำเร็จเรียบร้อยทุกคนเลยมีโลพักแล้วกับนมอไม่ต้มเนี่ยแกงเห็ดมีเท่านี้เหมือนนี้ กินไปก่อนพระทั้งชีวิตไปก่อนไม่มีใจอะไรกินไปเฉยๆเละหลังจากกินข้าวยาแล้วก็พักผ่อนใช้ได้แค่น้อยก็ดใได้ไปหาลัดอีหาอยู่หากินต่อไปเพราะว่ามันมืดตัวนี้แล้วเกิดฉี่โบมีได้แหมือนนี่เลยทุกคนกินข้าวนำกันข้าวเสาวมาลทุกคนกินข้าวมาเนี้่ยว่าโบ่งชดก็เป็นกันคาดว่าชดเลยนิ้ที่แห่วไว้ก็ว่า แล,แล้วแล้วละมวยจดน้ำเลนเ <laughs> <laughs> นี่ยเนี่ยยูเนี่ยกินเท่ากัหากิ่นแย่ได้เนี่ยนี่กัน้นอยเธอได้ทีดเลยกินลูมไม้ต้มนะกันฝนมีโต๊นี่ย่านไม่ได้กินตูมเป็นอาหารพี่ว่าเขากินอยู่นะแซมโยงโง่พัก ะนะได้ของอยู่ของกินนามืมีซื้อปลาอยู่ว่าก,กนะันก <st ut> ันนัดสิว่าคักอยู่เนาะ<ม>ดีกว่าจำแจวละลาได้ <laughs> แต่ว่าถ้าต่อไปสิกินมันอิยว่านีน <laughs> <laughs> ่นะเราจะดูให้กินเจลลายเนี่ยเลยกับคอเลยเนาะถ้าฝนบนตกนี่การกุญชีบรีกินนะนี่แหละ นี่เลยแกกินก,นกนระทั่งความหิวไปก่อนทุกคนเลยเทุกคนกินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็จะได้หาพักพ่อนเชิงน,นี้เชิงน้อยจังว่ากันไหมนะหาอยู่หากินในยามเล่งก็เดี๋ยวพักก่อนเชิงน้อยให้เขามันละลายก่อนทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็สิจบทํานี้นทุกคนเลยพบพลกันไหมในวิดีโอต่อไปสำหรับคีมีล,ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน